พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวนี้ผู้พิการต้องฟัง ชัดเจนมาก ท่านรองปลัดพม.ชี้แจงการช่วยเหลือผู้พิการ กู้เงินได้ 10,000 บาท ไม่ต้องค้ำประกัน กู้ได้สูงสุด 120,000 บาท ต้องมีคนค้ำประกัน ชมรายละเอียดในคลิปนะครับ และมีคลิปสัมภาษณ์ของท่านรอง พัชรีอารยกุลด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ มาตรการช่วยเหลือผู้พิการเป็นเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาท ที่เปิดให้ผู้พิการหรือผู้ดูแลผู้พิการยื่นกู้ได้ โดยไม่ต้องมีคนค้ำ การกู้ให้ติดต่อที่ศูนย์บริการคนพิการทุกแห่งทั่วประเทศ เอกสารที่ต้องใช้คือบัตร ผู้พิการ ทะเบียนบ้าน และสัญญาการกู้ตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ระเบียบคาดว่าจะเริ่มปล่อยกู้ได้ในเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนการคืนเงิน กำหนดรอบ 5 ปี และให้เริ่มจ่ายคืนได้ตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 ระหว่างนี้ไม่จำเป็นต้องจ่าย การให้บริการกู้ยืมเงิน เป็นการบริการคนพิการและผู้ดูแลผู้พิการ เพื่อเป็นทุนประกอบอาชีพหรือขยายกิจการรายบุคคลรายละไม่เกิน 60,000 บาท รายกลุ่ม กลุ่มละไม่เกิน 1 ล้านบาท ผ่อนชำระภายในระยะเวลาไม่เกิน 5 ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ย ทั้งนี้หากมีผู้ประสงค์จะกู้ยืมเงิน เกินกว่าวงที่กำหนดให้มีการพิจารณาเป็นรายไป โดยไม่เกิน 120,000 บาทครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะท่านรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะคุณพัชรีอารยกุลอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองครับวันคราวที่แล้วที่คุยกับท่านรองไว้นะครับเรื่อง
ค่ะ
ถามเรื่องของเงินกู้คนพิการหน่อยครับท่านครับที่บอกว่าเดือนมิถุนายนนี้จะทำให้มีเงินกู้คนพิการโดยที่ไม่ต้องมีการค้ำประกันเนี่ยรายละเอียดเรื่องนี้เป็นไงครับท่านครับ
ตอนนี้เราแก้ระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเงินกู้คนพิการ 10,000 บาทนะคะแต่ตอนนี้ก็คือต้องรอเข้าบอร์ดชาตินะคะซึ่งเป็นมีรองนายกเป็นประธานเมื่อไหร่บอร์ดชาติเห็นชอบถึงจะขับเคลื่อนต่อได้อะค่ะ
ครับ บอร์ดชาตินี่คือคณะกรรมการ
กรรมการระดับชาติก็เป็นท่านรองจุรินทร์เป็นประธานนะคะ ต้องผ่านความเห็นชอบของบอร์ดชาติอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านี่ต้องไปประกาศในราชกิจจาอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะระเบียบนี้มันเพิ่มเติม
อ๋อ
จากระเบียบเดิมอะค่ะมัน
ครับ
เป็นการกู้ฉุกเฉินซึ่งจริงๆก็อยากให้คนพิการใจเย็นๆนะคะเพราะว่าจริงๆเงินกู้ปกติยังกู้ได้อยู่นะคะกู้ปกติก็ได้นะคะไม่ต้องรอไอ้เงินกู้ที่ไม่มีคนค้ำประกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
งั้นท่านลองช่วยอธิบายเรื่องว่าสิทธิของคนพิการในการขอกู้เงินในหนึ่งมีเงินอะไรอยู่บ้างและก็สองกรณีหลังสุดนี้จะทำยังไงครับท่านฮะ
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคนพิการเนี่ย มีสิทธิ์ที่ดูแลเนี่ยเยอะมากนะคะเช่นอย่างเช่นเมื่อวันที่29พฤษภาก็ 1,000 บาทถ้วนหน้าจากเงินกองทุนอันนี้ก็ทุกคนก็คงได้รับเงินแล้วนะคะก็คือได้ทุกคนถ้วนหน้าสอง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ ขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระหนี้หรือเรียกว่าพักชำระหนี้เนี่ยอีก1ปีนะคะตั้งแต่มีนา63ถึงเมษา64อันนี้ก็คือคนที่
ค่ะ อืม
เป็นหนี้เก่าอยู่คุณกู้อยู่เนี่ยในช่วงนี้คุณ ไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะทั้งต้นทั้งดอกเก็บไปก่อนจริงๆดอกไม่มีเพราะว่าเงินกู้คนพิการไม่มีดอกอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือพักชำระหนี้1ปีแต่มีข้อแม้ว่า คุณต้อง เซ็นหนังสือซึ่งเรามีหนังสือถึง ลูกหนี้ทุกคนก็คือคนพิการทุกคนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยเราส่งหนังสือไปขอให้ท่านเซ็นมาพร้อมผู้ค้ำประกันเราก็จะขยายเวลาให้เลยนะคะก็ขยายเวลาไปอีก1ปีหมายความว่าถ้าเกิด หนี้คุณเหลืออยู่2ปี ปีนี้ไม่ต้องจ่ายก็ขยับไปอีกก็เป็นเหลือเวลาอีก ไปจ่ายอีกทีก็ปีหน้าก็อีก2ปีข้างหน้านะคะนี่ก็ เราพยายามดูแลคนพิการในส่วนนี้อยู่นะคะ
อันนี้ก้อนที่เป็นปกติหรือเปล่าครับท่าน
ส่วนที่ 3 ใช่ก้อนปกติค่ะ
ก้อนปกตินี้กู้ได้เท่าไหร่นะกู้ได้เท่าไหร่
ก้อนปกติก็คือกู้ได้ถึง 120,000อะค่ะต่อราย
120,000 120,000
120,000 ต่อรายซึ่งถือว่าไม่น้อยนะคะ
แต่ต้องมีคนค้ำใช่ไหมท่าน
อันนี้มีคนค้ำค่ะต้องมีคนค้ำเพราะว่า โดยจริงๆโดยระเบียบใหญ่เนี่ยการกู้เงินต้องมีคนค้ำประกันค่ะไม่งั้นเดี๋ยวหนี้ศูนย์จะไม่รู้จะติดตามที่ใครอะค่ะ
ครับ
นะคะ
เชิญต่อครับท่านนะ
ในส่วนที่3นะคะซึ่ง จริงๆแล้วของ คนพิการเนี่ย สามารถเขียนโครงการมาขอสนับสนุนเงินในการทำกิจกรรมต่างๆได้ซึ่งจะแยกออกมาเป็น7ประเภทความพิการซึ่งสมาคมมูลนิธิคนพิการที่ดูแลอยู่เนี่ยจะมีกรอบวงเงินเนี่ยสมาคมละ30ล้านนะคะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเอาไปพัฒนาไปส่งเสริมไปดูแลคนพิการทั่วประเทศอยู่แล้วนั่นก็คือส่วนหนึ่ง
ครับ
หรือแม้แต่ว่าที่เรามีเงินช่วยเหลือนะคะเป็นเงินอุดหนุนช่วยเหลือผู้พิการที่ประสบปัญหานี้ก็รายละ
ครับ
2,000 บาท ก็มียังมีดูแลอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกคนนะคะเพราะเฉพาะคนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจริงๆไม่ได้ทั่วหน้านะคะ อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ก็ไอ้10,000 บาทใช่ไหมคะ
ครับ
อีก 10,000 บาทก็ต้องรอนิดนึงจริงๆเราก็เข้ากรรมการพิจารณาระเบียบเรียบร้อยแล้วเหลือเข้าบอร์ดชาติครั้งเดียวเดี๋ยวก็คง น่าจะเบิกจ่ายได้เลยน่าจะประมาณกรกฎาคมนี้น่าจะใช้ได้นะคะเพราะกำลังรอบอร์ดอยู่เหมือนกันว่าจะ นัดประชุมน่าจะเดือนนี้อะค่ะน่าจะปลายเดือน
ก้อนนี้ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน
ค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเป็นกู้ฉุกเฉิน
แต่ว่าจะต้องพิจารณาคุณสมบัติของผู้กู้ด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องดูว่ามีบัตรคนพิการไหมนะคะแล้วก็อายุเท่าไหร่ถ้าเป็นเด็ก เนี่ยก็ต้องไปดูระเบียบเรื่องของการกู้เงินระเบียบใหญ่นะของชาตินะคะ
ครับ
คือคนที่ต่ำกว่าอายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยก็จะกู้เองไม่ได้ต้องมี
ครับ
คนรับรองเพราะฉะนั้นต้องอาจจะให้หรือคนพิการที่ติดเตียงอย่างเงี้ยก็ต้องให้ผู้ดูแลเป็นคนกู้ซึ่งก็ต้องไปดูในบัตรนะคะว่าในบัตรชื่อใครเป็นคนดูแลเพราะฉะนั้นคนที่ดูแลถึงจะกู้ได้อะค่ะ
คือบางทีถ้าถามว่าผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็จะมีความสามารถอะไรที่จะได้เงินไปแล้วก็ทำงานแล้วก็เอาเงินมาคืนได้แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเหมือนกับคนที่ดูแลเขาอยู่ก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ของเขาได้เพราะยังไงก็มาดูแลเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็คือเราพยายามที่จะให้รอบด้านถ้าไม่งั้นคนที่พิการแบบป่วยติดเตียงด้วยพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือพิการทางสมองหรือสติปัญญาเนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่งั้นจะไม่มีคนดูแลคนพิการกลุ่มนี้เลยก็ให้คนที่ดูแลเขาได้สิทธิ์เหมือนกับคนพิการนะคะกู้ได้อะไรได้ช่วยเหลือก็ไปผ่านเขาอะไรเงี้ยให้เขาเอาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนพิการอีกทีหนึ่งอะค่ะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ
อย่าง120,000เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือคู่ปกติวงเงินสูงสุด120,000คนค้ำนี่ต้องเป็นใครอะครับท่าน
จริงๆคนค้ำนะคะ เราก็ไม่ได้กำหนดขนาดว่าต้องเป็นข้าราชการนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่น่าเชื่อถืออะค่ะก็ได้แล้วอะค่ะไม่หรือคนพิการด้วยกันแต่ถ้าว่าขอให้แบบมีรายได้
ค้ำ
ให้เห็นว่ามีรายได้พอที่จะ รับรองได้นะคะแต่ไม่ถึงขนาด ของ การกู้กับธนาคารอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะคะ
อืม
ใช้คนพิการค้ำกันช่วยกันค้ำไปมาก็ได้
ก็ได้แต่ต้องคนพิการคนนั้นต้องมีรายได้หมายความว่าอาจจะ
ต้องมีศักยภาพมีรายได้ครับ
ใช่ใช่อย่างเช่นเขาเป็นลูกจ้างอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีให้คนพิการเนี่ยเข้าทำงานด้วยใช่ไหมคะใน
ครับ ครับ
สถานประกอบการในบริษัทต่างๆเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็สามารถค้ำกันเองได้ค่ะ
ท่านยังมีอยู่ท่านหนึ่งอยู่ราชบุรีสามีก็ปกติเนี่ยแหละแต่ว่าก็กลายมาเป็นคนพิการจากอุบัติเหตุอยากได้รถเข็นไม่ใช่เนี่ยอยากได้รถมอเตอร์ไซค์3ล้อที่เขาสามารถจะเดินทางไปขายลอตเตอรี่ได้อะไรได้เนี่ยซึ่งแน่นอนเขาไปดูไว้แล้วว่า 40,000 บาทเขาก็ไปดูแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะได้เงินก้อนนี้
กู้เขากู้ได้ค่ะ
ครับ
เสนอกู้มาว่าจะซื้อ รถพ่วงข้างเนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะค้าขายก็คือค้าขายลอตเตอรี่แต่ต้องมีก่อนว่าคุณได้โควต้าลอตเตอรี่แล้วนะไม่ใช่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ก่อนก็
อืม
ครับ
คือถ้าได้โควต้าว่าคุณได้โควต้าลอตเตอรี่ได้มาเท่าไหร่นะคะสมมติว่าได้โควต้ามาแน่นอนแล้วก็เอาตัวนั้นมายืนยันว่าทำอาชีพ
ค่ะ อืม
ขายลอตเตอรี่แล้วก็ขอกู้เงินเพื่อที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยก็กู้ได้เลยค่ะ
โอ้แต่อันนี้ไม่ต้องไปดูถึงคนค้ำเลยใช่ไหมถ้างั้น
แล้วจริงๆเขาก็ต้องมีคนค้ำประกันนะคะแต่ว่าก็หาญาติหาใครที่เขามีรายได้พอที่จะค้ำให้ได้อะค่ะ แล้วก็ 40,000เนี่ยผ่อน5
ปัญหาก็
ปีนะคะผ่อน 5 ปี
คือปัญหาเขาก็คือว่าเขาอยู่ในสภาพที่จะไปไม่รู้จะให้ใครมาค้ำพูดง่ายๆแต่ว่าถ้าเขามี
อืม
มีรายได้ขึ้นมาจากการขายลอตเตอรี่คือผมตอนแรกผมบอกผมจะให้รถโยกไปสักคันหนึ่งเขาบอกว่าที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันโยกไม่ไหวมันต้องขึ้นสะพาน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะ
ค่ะ
มันต้องขึ้นสะพานข้ามคลอง
ถ้ารถโยกหรือวิวถ้ารถโยกหรือวีลแชร์เนี่ยเราก็ให้ได้แต่ทีนี้มันไม่ใช่รถโยกหรือวีลแชร์แต่มันเป็น
ครับ ใช่
รถมอเตอร์ไซค์นะคะมัน
รถมอเตอร์ไซค์มีเครื่องยนต์
ใช่มันมีเครื่องยนต์มันก็ยากอยู่ยกเว้นว่ามีผู้ใจบุญจะบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็มาแขวนไว้ก่อนได้มาแขวนไว้ก่อนได้ถ้าเรามีผู้ใจบุญบริจาคก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ท่านถ้างั้นถ้า เดี๋ยวถ้ายังไงอยากจะให้เขาติดต่อที่ไหนท่านถ้าสมมุติว่าเขาเผื่อเขาจะได้ขอกู้ในช่องทางที่ท่านว่านี้ได้
เขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อกลับมาขอชื่อเดี๋ยวพี่ให้พมจ.ช่วยไปดูให้
ขอบพระคุณท่านมากเลยครับท่านครับเดี๋ยวเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าภรรยาเขาไปจ้างรับจ้างจับกุ้งอะนะซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยโทรไปหาก็บางทีไม่รับสายติดอยู่ในบ่อกุ้งอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
สามีเขาก็อยากช่วยสามีเขาก็แล้วเขา
ค่ะค่ะ
อืม
ก็ดูแลหลานอีกคนหนึ่งซึ่งแม่เขาก็ทิ้งไป
ค่ะ
เราก็เห็นว่าถ้าเขามีโอกาสได้ทำมาหากินได้เนี่ยก็จะทำให้
น่าเห็นใจ ต่อยอดอาชีพเขาเนาะ
นะต่อยอดอาชีพเขา
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อหลังไมค์ก็ได้ค่ะขอเบอร์มาแล้วขอชื่อเดี๋ยวพี่จัดการให้ค่ะ
ยังไง ได้ครับได้ครับ ผมได้เบอร์แล้วผมโทรหาท่านอีกทีแล้วกันนะท่านนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อันที่